สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะการทำแกงขี้เหล็ก ขี้เหล็กค่ะขี้เหล็ก ขี้เหล็กแบบอีสานนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเรามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ อันนี้เราเรียกว่าชุดข้าวเบื่อนะคะ ก็จะมีพริกนะคะประมาณสี่เม็ดนะคะ แล้วก็มีตะไคร้นะคะ ข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ แช่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ นำทุกอย่างลงไป ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็โขลกนะคะ โขลกทุกอย่างที่เราใส่ให้ละเอียดนะคะ ตั้งเตานะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาตั้งเตานะคะ ว่าเราจะใส่อะไรก่อนนะคะ เราก็มีน้ำยะนางนะคะยะนางที่เรา เอ่อ ได้เป็นน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงหม้อไป พริกแกงนะคะที่เราโขลกเมื่อกี้นะคะ อันนี้เราใส่เกลือไปด้วยหนึ่งช้อนแกงนะคะ ตอนที่เราโขลกก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยปลาร้านะคะ ปลาร้าก็จะประมาณสี่ช้อนแกงนะคะ เทลงไป ยอดขี้เหล็กนะคะ อันนี้ยอดขี้เหล็กที่เรา เอ่อเก็บมาแล้วนะคะ ก็จะต้มประมาณสองน้ำนะคะ เพื่อให้ จืดนะคะ ก็ไม่จืดมากนะคะ ก็จะเป็นรสชาติขมๆนิดๆนะคะ ก็ บีบเอาน้ำออกนะคะ ต้มสองน้ำ บีบเอาน้ำออกนะคะ ล้างน้ำเย็นก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เอาลงไป อันนี้เป็นหนังวัวนะคะ หนังวัวที่เป็นมัดๆแห้งๆ เผานะคะ นำมาเผาหรือว่าจี่ไฟนะคะ ทุบนะคะ ทุบเสร็จแล้วก็นำมาต้มนะคะ ให้มันนิ่มมันอ่อนนะคะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปตามชอบนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ รอให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ รอหม้อเดือดนะคะ เมื่อเราปรุงทุกอย่างแล้วนะคะ ก็รอให้เดือดนะคะ แล้วทุกอย่างเข้ากันได้ดี ชิมรสนะคะ รสชาติตามต้องการนะคะ สุดท้ายเราก็จะมาใส่ ใบแมงลักนะคะ ต้นหอม หรือถ้าใครมีผักชีลาวนะคะ ก็ใส่ผักชีลาวลงไปด้วยนะคะ จะได้เพิ่มความอร่อย เพิ่มความหอมนะคะ ใครที่ชอบ รสนัวยิ่งขึ้นนะคะ จะใส่ชูรสก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือใส่ตอนท้ายๆนะคะ จะได้เพิ่มรสชาตินะคะ คลิปนี้นะคะทำไมต้องใช้ภาษากลาง เนื่องจากว่า คนอื่นๆนะคะ จะได้เข้าใจง่ายนะคะ ก็เลย ทำมาเป็นภาษากลางนะคะ จริงๆแล้วนกก็เป็นคนอีสานนะคะ คนจังหวัดสกลนครนะคะ พูดลาวก็ได้ พูดภูไทยก็ได้นะคะ หรือจะพูดภาษาพื้นเมืองของสกลนครเป็นย้อสกลก็ได้นะคะ แต่ว่าเพื่อความสะดวกของผู้ชมนะคะ ก็เลยใช้เป็นภาษากลางนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันแล้วนะคะ ว่าจะเป็นหน้าตาออกมายังไง